ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Channel วิเคราะห์บอล คิวทองมาบองบอล โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์ kendo ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี นะครับ เมื่อคืนก็ให้กินเต็มกันอีกแล้วนะครับ ให้บาร์เซโลนาชนะไป สี่หนึ่ง ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์ครับ ก็แอดไลน์กันมาที่ kendo koty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ทักกดแอดมาแล้วก็ทักอาจารย์มาด้วยนะครับ บางคนแอดมาแล้วไม่ได้ทักอะไรอาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับ หรือใครจะติดตามที่อาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend กันมาที่ Kendokoty ได้เลยครับ หรือใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล ผลการแข่งขันฟุตบอลไว้ให้ที่นี่ทุกวันครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลวันนี้ครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึก กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ สองคู่ สองตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนครับ เป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดจากสเปนพบกับอตาลันตาจากอิตาลีครับ ไปดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับ ชนะ สาม แพ้เสมอ สอง ทุกถ้วยทุกรายการนะครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะ สาม แพ้ สอง ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาก็มี หนึ่ง นัดครับ เป็นนัดที่แล้วอตาลันตาแพ้ให้เรอัลมาดริดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว แปด เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาไม่แพ้ใครเลย และยังเก็บชัยมาได้ถึง หก เกมด้วยกัน ถือว่าดีเลยนะครับช่วงนี้ ส่วนทีมเยือนอตาลันตาผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าฟอร์มใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เกมในลีก ห้า เกมหลังสุด พวกเขามีแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้น และยังเก็บชัยได้ถึง สี่ เกมด้วยกัน แต่ว่าเกมในแชมเปี้ยนลีกนัดที่ผ่านมานะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมาก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ วันนี้ต้องออกมาเยือนบ้าง จึงดูแล้วเหนื่อยแน่ๆครับ วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้เรอัลมาดริดเป็นต่อครึ่งลบห้า ครึ่งลบแปดสี่ต่อกับได้น้ำเก้าศูนย์ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเรอัลมาดริดไปดีกว่าครับวันนี้เกมที่แล้วบุกไปเยือนแบบที่ว่าสภาพทีมไม่พร้อมเลยนะครับและยังเก็บชัยมาได้ก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยทำให้วันนี้เล่นง่ายขึ้นหน่อยเลยครับและด้วยศักยภาพทีมและตัวผู้เล่นของพวกเขาบวกกับได้เล่นในบ้านด้วยครับวันนี้เบียดเก็บชัยย้ำแค้นได้อีกวันแน่ๆครับ หนึ่งเม็ดอาจารย์ก็ว่ากินเต็มแล้วนะครับจึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่สองวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง แมนซิตี้จากอังกฤษพบกับกัตบัตจากเยอรมันครับ ไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้ ชนะสี่แพ้หนึ่งทุกถ้วยทุกรายการครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของกัตบัต แพ้ห้านัดรวดรวมทุกรายการนะครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสักห้านัดเป็นกัตบัตแพ้แมนซิตี้ หนึ่งสอง แมนซิตี้ชนะกัตบัต สี่สอง แมนซิตี้ชนะกัตบัต สี่ศูนย์ อ่ากัตบัตเสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง และนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นกัตบัตแพ้แมนซิตี้ ศูนย์ประตูต่อสองครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นอ่าก็ถือว่ายังรักษามาตรฐานดีได้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ยี่สิบ เกม ยี่สิบสี่ เกมจากทุกรายการมีแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นและยังเก็บชัยได้ถึง ยี่สิบสาม เกมด้วยกัน ส่วนในรอบ สิบหก ทีมของแชมเปี้ยนลีกนัดที่แล้วพวกเขาก็บุกเก็บชัยมาก่อนแล้วด้วย สองต่อศูนย์ นะครับจึงทำให้เล่นง่ายขึ้นเลยเยอะเลยนะครับวันนี้ ส่วนทีมเยือน กัตบัตนะครับผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกเลยว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่ว่าขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะแปดเกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นไม่ชนะใครเลย และยังแพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกันอีกด้วยนะครับ และในเกมแชมเปี้ยนลีกนั้นนัดที่แล้วนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้มาก่อนแล้ว สองต่อศูนย์ อีกวันนี้จึงดูว่าลุ้นเหนื่อยแน่ๆครับสำหรับทีมเยือนนะครับ ถ้าคิดว่าจะเข้ารอบในวันนี้นะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ ให้แมนซิตี้นะครับเป็นต่อ ลูกครึ่งควบสองลบสิบลูกครึ่งควบสองลบเก้าหกนะครับต่อกับ เสียน้ำเก้าห้าราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อแมนซิตี้ไปดีกว่าครับวันนี้ด้วยศักยภาพทีมในเวลานี้นะครับรวมถึงฟอร์มการเล่นที่คงที่และดุดันแบบนี้ นัดที่แล้วก็ชนะมาก่อนแล้วด้วย สองต่อศูนย์ วันนี้จึงเล่นง่ายมากๆครับ เกมวันนี้ดูยังไงกัดบัตรก็ไม่น่ารอดนะครับ หนึ่ง หนึ่งเม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่ต่อไปรุ่นเม็ดสองเม็ดสามสบายกว่ากันเยอะครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลสองตัวครับวันนี้ที่อาจารย์ให้ครับก็คือให้ต่อเรอัลมาดริดและให้ต่อแมนซิตี้ไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่มแบบ วี ไอ พี บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาที่ kendo koty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ากดติดตามเข้ามาแล้วก็ทักอาจารย์ด้วยนะครับบางคนทักอ่ากดมาแล้วไม่ได้ทักนะครับอาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ